ยังไง
เนาะ
งัว
อายุที่ว่าขายให้แปดโมง
เป็นหยังคือเป็นสนอนเท่านั้น
มันนอนงัวบ่เป็นเข้า
พอดี
ฮะ
แปดโมงจะเสียนี่น้อยล่ะครับ
งัวบ่เป็นเข้า งัวของฝางเมื่อ
อาพี่น้องเขาอยู่ด้านในเด้อ
เมื่อยานเขาเหยียบบ่คือน้องสันน่ะ
ผู้ที่จะขาย
งัวบ่เป็นเข้า
ไม่ยื่นบัตรครับยื่น
ฮะ
งัวบ่เป็นเสีย
บัตรทำสัญญาซื้อขายเลย
โอ้
สนแต่ไฟมันใหม่
ครับ
สนสนสนเข้าไม่เนาะโอ้ยตายเลยสนสนตะไคร้ไม่สนเข้าไม่นอนสลากเลยล่ะ
อยู่ด้านใน ฝากกับพี่กับน้องเขาก็แล้วกันทุกท่านทุกคน
นอนสลากเลย โอ้ยลองเหยียบลุกลุกลุก
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์
โอ้ยเหยียบอะไร
มายื่นบัตร
แม่นบ่เนี่ย
ทำสัญญาซื้อขายเลยแปดโมงเศษครับ
โอ้แม่นหมูมันเนาะ
ยังไม่ได้ขายเด้อ
งัวเรา สนตะไคร้ไม่แล้วทีนี้
แต่ว่าตะเวนมันสูงสูงในช่วงนี้
คือสิเจ็บเนาะ
ขอบอกพี่น้องเข้าทุกท่านทุกคนก็แล้วกัน
ว่ายบ่
มันต้องเบิ่งเวลา
บ่
งัวคนฝางเมื่อ
โอ
ยังไม่ได้เริ่มขายนะครับพี่น้อง
้
ของผมตัวนี้ของผมยังแต่เมียลูกงาม
พี่น้องเขาอยู่ด้านในคงเข้าใจ
สนตะไคร้ไม่นอนหลักๆเลยไปบ่ได้หรอกบ่เป็นเลยพี่น้องเอ้ยบาปแล้วเนาะ
ผมประชาสัมพันธ์ไป พี่น้องเขาก็ว่าเสียงแหลมๆเนาะ
งัวตัวผู้ครับผม
เออมันใส่
เปิดงัว งัวงัวเบาเด้อพี่น้องเด้อ งัวตัวผู้ครับบักเทิกหน่อยครับผมเทิกหน่อยอายุจักปีละพ่อหูบ่ อายุจักปีละ
บ่ฮู้กัน
บ่หูเนาะ ตัวผู้ครับผมพี่น้อง น่าจะประมาณปีกว่านี่แหละแต่ว่าเรากอเพิ่น เรากอเบิ่งไอ้ในห้อยเพิ่นบ่ฮู้ว่าตัวใดมาแต่ผมเบิ่งลักษณะแล้วมันน่าจะเป็นบักนี่น่าจะเป็นบัก ตระกูล บ่ฟันธงดีกว่าวะ แบบบอกไปแล้วมันสิผิดนะ เปิดไลฟ์ไปไหนอะ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกงัวตัวผู้ งัวตัวผู้อยู่อยู่ประมาณสองหมื่นหก สองหมื่นหกสองหมื่นห้าอุ้ยตามเฮาเว้ยงัว สองหมื่นหกเนาะตอนนี้เนาะ ฝากผู้โทรศัพท์เบิ่ง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหกศูนย์
ฮะ
ศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดหกศูนย์
สี่เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก ห้วยใส่ครับ
ก็อยู่ตำบลหกรามครับ
หกลามคุณพรเนาะ
บ้านน้องหน่อย
เอองัวตัวผู้ครับผม ไอ้มาเด้อพี่เด้อวันนี้นะครับครับ จักจะขออุ้ย โอ้ย
แจ้งมาครับตั้งท่าน
พี่น้องครับทายงัวเรามาระวังนิดนึงครับโอ้ยตลาดนี่ผม
เออหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดว่าท่าน
จักสิงัวจักสิคนเด้อตลาดนี่เบิ่ง
เออสี่หกเจ็ดแปด
จักสิงัวจักสิคน
อ่าสี่หกเจ็ดแปดเด้อ
ตั้มซาตั้มไซครับพี่น้องระมัดระวังนิดนึง
อ่าไปขยับรถนะครับถนนเส้นกลางทางของกระจายข่าว
งัวตัวนี้งามอ่ะเจ้าของเราไปใส่นอสิถามมาให้ราคาให้
เออทางของกระจายข่าวต้องเปิดช่องทาง ถือว่าให้ความร่วมมือร่วมมือกับทั้งตลาดก็แล้วกันขอลองกัน พี่น้องเขาก็อยากกลับบ้าน
แม่นี่บอกพ่อ
หรือว่าในห้างเขาไปซื้อว่าเต็มแล้วเพิ่นก็อยากกลับบ้านคือกัน
สี่สี่สิบเอ็ดบ่ สี่สิบหก
พอขึ้น รถยืนหลายมันก็ขาอ่อนขาล่าเนาะครับเนาะ
งัวสาวบ่พอ สี่สิบหก
พี่น้องเขาขายงัวเบิด
จักปีละ งัวจักปีแล้ว
ไปรับเงินรับทองเบิดแล้วก็จะกลับบ้านที่กัน
สองปีบ่ สองปีก็ต้อง
ถนนเส้นกลางเด้อทางหอกระจายข้าวนั่น
แถวก็ต้องคู่นึงเนาะ โอ้งัวแม่สาวนะพอเนาะ
เปิดช่องทางเขาออกก็แล้วกัน
ดึงหลอกมาเบิ้งดึงหลอกเบิ้ง ดึงหลอกมาเบิ้ง
คือออกมางามพุ่นแล้วงัว
เปิดช่องทางเด้อ
งามเนาะ โอ้น้ำรางเราดีพี่น้องเลย
กับเจ้าของรถทุกท่าน
ดีดีขาแข็ง
ขาแข้งขาดีเนาะ
รับประกันให้บ่ต้องย่าน ตัวนี้ เจ้าซื้อหยังมันให้อยากเปิดเบิ่ง
อ่าสองสองสามหนึ่งเด้อ
มันจะเปิดเขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมผัสพอก่อนเดี๋ยวผมทายก่อนใจเย็น
ที่ต้นสะเดาดิผู้ใดที่ขายหมายเลขทะเบียนอ่าสองสองเออสองสองสามหนึ่งเด้อ อ่าสองสองสามหนึ่งร้อยเอ็ด
งัวละงามพอแต่ว่า
อ่าน้ำงัวมันคือรถก็แล้วกัน
มันอยากดื้อหน่อยหนึ่งเด้อ มันจะแคะ
อ่าอยู่ต้นสะเอานี่เด้อปากทางเขานี่
แข้งขาได้
อ่าปากนาตลาดนี่ครับนาตลาดนี่
โอ้พับเราดีนะ
ไอ้น้ำงัวมันคือรถก็แล้วกัน
พับดีพับดีอยู่โซ่โซ่โซ่ดี
อ่าท่านบ่เข้าใจก็มาถามอ่าในห่างเพิ่น
ได้ได้ผ่าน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 ตัวนั้น
เพิ่นล่อตาอยู่
เพิ่นกำลัง
อยู่ต้นสะเดานี่ละ
ในหอยกำลังมาต่อราคากันอยู่ครับ
เออขอให้พี่น้องเขานำงัวมาคุณก็แล้วกัน
เพิ่นห้องไว้สี่สิบหก เดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าสิลดได้นะอยู่หน่อยหนึง
อ่าครับถนนเส้นกลางด้านทิศใต้ทิศเหนือเด้อเปิดช่องทางเขาออกก็แล้วกัน
งามงามพี่น้องตัวนี้ คุณละห้องอยู่ตรง
อ่าเก้าหกสี่สามยะโสธรเด้อ อ่าขยับรถด่วนว่างั้นเก้าหกสี่สาม
สูงน่าจะไปประมาณร้อยร้อยสี่
อ่ายะโสธร
สี่สิบปลายพี่น้องประมาณสี่สิบห้ากว่าๆล่างแข้งขาดี
ขยับรถเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยยะโสธร เก้าหกสี่สามยะโสธร อ่าเพิ่นก็แจ้งไหน
งวดสองงวดสองปีกว่าแล้ววะ
เจ้าของรถ เอาไปขยับเลยเด้
งวดสาวนะพอเนาะ
เอองัวสาว
อบอกแทนเพิ่น
งามเด้อ
เอองาม
ก็ได้ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องทางบ้านเบิ่ง
บ่ได้ยากดอก
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่งสามสาม
หนึ่งหนึ่งสามสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้าอยู่ไสพอ
พอใหญ่ใสเมืองมหา
พ่อใหญ่ใสเมืองมหาชนะชัยเนาะ
เออ
เออเบอร์นี้เนาะพ่อหาพอเนาะ
ครับครับเออบ้านคันยาเขาอันนี้เจ้ากดเนี่ยเลย
เออโอเคเดี๋ยวผมตั้งให้ครับ ให้มาเดี๋ยวพอเด้อมีเด้อ
บ่เออ
ราคาเท่าไหร่ก่อนลืมไปสี่สี่สิบหกราคาห้องเนาะต่อรองกันได้เนาะ
สี่สิบหก เออต่อแล้ว
ต่อหลายเติบเนาะ
ต่อกันได้เนี่ยเล็กน้อยเนี่ย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเนาะเออราคาพ่อได้ค่าเอ็มร้อยกับจิ้งแดง
เออ ผ่านหลายบ่ได้ดอกง้อ
จ้าจ้าจ้า ให้มาได้พอเด้อมื้อนี้ครับ
ครับ
นี่แหละครับบรรยากาศซื้อขายอยู่กลางตลาดครับ มื้อนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมื้อนี้มันบ่มีแดดครับ ก็ได้ยางดนอยู่ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งตัวนี้เด้อ เอ้าคุณพี่
ครับ
พ่อโอ้ พ่อขายพ่อเปิดร้านไปไหนตัวนี้
แม่ลูกแม่ลูก
พวกแม่ลูกบ่
ครับครับอยากหาหมื่น
โคมแม่ลูกนะครับ ลูกแม่บ่
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแม่เนาะแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่ อยากอยากได้หาหมื่นบ่
ครับอยากได้หาหมื่น
เป็นราคาห้องนะพอเนาะ
ครับครับเป็นราคาห้อง
รอได้หลายบ่
รอดผู้ได้หลายครับ
รอบ่ได้หลาย เอาลูกแล้วคือน้ำตาไหลเนี่ยเสียบ
มันถือหยังบ่ฮู้มัน
เออลูกแม่แม่ลูกเนาะ
ครับ
เขานี่คือเสียดว่าเนาะเขาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดครับธรรมชาติโดยตรงครับ
หัวโลนหัวโลนธรรมชาติเลยบ่
ครับ
ลูกค่อยไล่คือลูกลูกซี่ไว้บ้างอยู่ไหนลูกบักใดหูบ่
บ่บ่ฮู้บ่สมโตครับงัวสมโต
ซื้อ ว่าคมโตในบ้านบ่
ครับงมโตอยู่บ้านไปหยังจ้าได้หมด
ลูกตัวที่เท่าไรล่ะพี่
ตัวสองครับ
ตัวนี้ตัวที่สองบ่ แม่มันท้องว่างอยู่เนาะ โอ้อ่างอ่างอ่างละดีเนาะ อ่างใหญ่เนาะ กำลังดีพี่น้องนมซีครับผม อ่างใหญ่งัวสูงสูงหนามาร้อยร้อยสี่สิบครับ งัวตัวนี้ ลูกแม่แม่ลูกเด้อ ลูกแม่แม่ลูกครับ อยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปเบิ้ง
อยากหาหมื่น
อยากได้หาหมื่นเนาะ
ครับ
ราคาห้องก็ได้ต่อรองกันได้
ครับต่อกันได้ต่อรองกันได้
เออรอดกับอะไรหลายเนาะ
ครับหลอดบ่ได้หลายครับ
ต่อไปหลายครับผม
ครับ
ว่าอยู่บ้านไหนล่ะพี่
ว่าอยู่บ้านสังเรื่องพระธาตุเมืองรอง
พระธาตุเรืองรองอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เออ เอาใส่เบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งเพื่อเพิ่นอยากได้นำกันนะ
อันนี้ครับ
โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สี่
สี่สี่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสองหก สองสองหก
สองสองหก ในหอยยังเนาะครับพอ ฮะ
เตี้ย
ในหอยเตี้ยเนาะอยู่พระธาตุเรืองรองอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ใดอยากได้ก็จังโทรหาเราเด้อพี่น้องเด้อ ราคาหาหมื่นราคาห้องแต่เราหลอดได้อยู่หน่อยนึงเราว่าหลอดหลอดให้อยู่เราว่า เออ เออในหอยเตี้ยมาเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับครับครับ
เอองัวแล้วก็ให้ลูกงามอยู่เนาะ
มันให้ได้เท่านั้นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูดู แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ
ต้น
เจ็ดหา
สี่แปดเก้าเจ็ดอุบลเด้อ
แม่ลูกลูกแม่เนาะโคแม่ลูก ม
ผสมไปแล้วติด
เปิดช่อง
า
แล้วสองเดือนกว่าละ
ทางนะครับ
สองเดือนก็บ่
ปีศาจแดง
สี่แปดเก้าเจ็ดอุบลราชธานี
สมวันที่ เจ็ดเมษา
เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี
แม่ลูกลูกแม่
แม่นงัวลูกแรก
เป็น
แม่เพิ่นผสมมาเนาะผสมเมื่อวันที่เจ็ดเมษา
อืมลูกแรก เออประกันมั่นเลยงัวแม่น
คาดว่าจะออกวันที่สิบห้ามกราคมหกหกครับผมประกันเนาะปีศาจแดง
แม่นแม่น ลูกแม่ลูกแรก
ปีศาจแดงแห่งพีแซดหนึ่งสามศูนย์รัตนบุรี
สามแปดหกหนึ่งเด้อ สามแปดหกหนึ่ง
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงรัตนา
อ่าสุรินทร์ครับสามแปดหกหนึ่งสุรินทร์
เอ๊ะน้ำหลอดนี่ น้ำหลอดไร้ไปไหนพอ
ฮะ
พี่น้ำหลอดนี่ไร้ไปไหนเวลาเข้าไปผสมสิหลอดหนึ่งนี่
บ่หูแล้วโอ้ยพันกว่าพอได้พันหา
ปัญหาเลยบ่
อืมพันหา
เออหกห้า
หลอดละปัญหาเลยเนาะอ้าวถือไว้พี่
งัวมันสดดีหนังงามงัวแม่นี่
เออหกห้าสี่เจ็ดเด้อ
สดดีแฮง
ด้านนอกครับหกห้าสี่เจ็ดสุรินทร์
ความสูงนี่จะประมาณร้อยร้อยห้าสิบบวก
เออไปขยับรถเลยเพื่อนนะครับ
ร้อยห้าสิบบวก
เออ ทางด้าน
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องครับ
ของเก่าทางตลาดหกห้าสี่เจ็ด
ลูกคนตัวใดนี่ ลูกลูกคนบักใด
ไปขยันไปขยับรถเนี่ย
ลูกมันมันสมพอธรรมดาของเรานะพ่อ
อ๋อลูกลูกลูกนี่คม
ตั้งรถล่อบ่อว่อมาเลยครับ
คมโตเนาะ
แมนแมน
คมโต ลูกคนคมโต ให้ลูกงามได้แม่นี่นะ
แมนแมนแมนงัวลูกแรกขนาดลูกแรกนี่
เออง่วงให้ลูกงามเด้ง่วงง่วงลูกแรกกันบ่
แมนลูกแรก
ลูกแรกเออแม่ลูกแรกต้องต้องโคมโตในบ้านเนาะต้องผสมในบ้านก่อน
แมนแมนแมน
เออเปิดซิงเพิ่นไว้ไงแต่แม่
งัวแม่
คือระบ
แม่เราแบบออกเป็นสี
ถนนเส้นกลางเด้อทางหอ
สี
ดีจ้าป้า
กระจายข้าวนั่น
จำปา
หน้าตามันงาม
สีจำปาพี่น้องหน้าตาดีนะ
เปิดช่องทางเขาออกได้แล้วครับ
ยาวประมาณสองเมตรได้อยู่พี่น้องสูงประมาณร้อยห้าสิบ ให้ลูกงามครับทรงลูกงามดีครับผม
ท่านไหนมีตัวจอดขวางหน่อยนอกก็เปิดช่องทาง
ห้องเจ็ดหาต่อรองได้
พี่น้องเก็ตมือหนาเครื่องอมนะพี่น้องลูกเครื่องอมแม่เครื่องอมบ่
ออกได้เด้อ
แม่
ทางหอกระจายข้าว
แม่เครื่องอม
แม่ก็เหมือนกัน
อมกันครับผม
ด้านที่ตะวันตกนั่นรถจอดได้หลายนั่น
พวกพี่น้องเจ็ดหมื่นหาบ่แพงครับผมพี่น้อง ผสมผสมโตเอ้ยผสมหลอดเนาะตัวที่สองไงเนาะ
พี่ปาพี่สาแดง
เจ้าขอพูดสุพรรณก็แล้วกัน
ปีศาจแดง ที แซด หนึ่งสามศูนย์รัตนบุรี โครงสร้างเราดีแข้งขาเราใหญ่ครับ
แม่งัวลูกแรกเว้ยเป็นตะเลียงงัวเป็นน้ำงาม หนังงาม้
โอ สุดยอดเลย
หาอยากอยู่เลยแต่มันสีแดงสีบ่ได้ดอกราคานี่
สี ราคานี่บ่ได้เด้อพี่น้องซื้อซื้อซื้อสองในสามนะ
สีแดงขายแสนกว่า
แต่ว่าทองนี่ยังบ่ทันรับประกันบ่รับประกันบ่
ยังมาตลาดประกันมันผ่านได้สองโลสองเดือนกว่าแล้วแต่ว่าผมว่าคือสิติด
อ๋อยังบ่ทันรับประกันแต่ว่าผสมคาดว่าสิติด
เออ
เออคาดว่าสิติดพี่น้อง พี่น้องผู้ผู้ใดเห็นคลิปก็จะได้ก็โทรมาหาเราครับเดี๋ยวสิขอเบอร์ให้โครงสร้างเราใหญ่ดีเล็บ
น้ำมันงาม
ขาโบดหน่อยหนึ่งเนาะ แม่ลูกว่ามันว่ามันพิมพ์เดียวกันเนาะ
เออหนางามแห้ง
แม่ลูกว่ามันออกถอดออกมาพิมพ์เดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยหู ว่าหู เบิง เบิงพี่น้องแม่กับลูกเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกมันเขาให้เขาให้สองแปดเลยผมมาแยก
อ๋อลูก
อยากอยากขายจากกันไปนะ
ลูกนี่เขาให้สองแปดล่ะ
แมนการแยกสิแยกสามหมื่นสองบ่ให้ต่อเลยนะเพราะว่าแยกได้ขันแจ็คสันแม่มันจะสิขายได้
อ๋อทำ
อยากขายไปด้วยกันนะ
ทำแม่นแยกลูกกันได้สามหมื่นสองแยกอยู่
แมน เพราะว่าอยากขายไปด้วยกันนะ
เออ ผ่าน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  ผ่านผ่านงวดตัวนี้งามแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่นี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
หกเก้าศูนย์สาม
หกเก้า ศูนย์
ศูนย์ศูนย์สาม
หกเก้าศูนย์สาม
แมนศูนย์เก้าสี่ห้าสองเจ็ดหกเก้าศูนย์สาม
อยู่บ่ งวดอยู่บ้านไหนครับ
บ้านคุสอด
ผู้สอดอยู่
สีเกตเนี่ยนะอำเภอเมือง
เที่ยวก่อนเดี๋ยวขายบ่ถือว่าไทยแต่ก่อน
เดี๋ยวก่อนขายอยู่นี้
ขายตลาดเล่นบ่
ขายตลาดหมดแล้วเมื่อ
น่าเห็นบ่ล่ะโอ้นี่ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าน่าจะน่าจะผ่านอยู่ พี่น้องครับผู้ใดอยากได้ก็โทรหาเราเด้อพี่น้องเด้อในทองนี่เป็นตัวที่สองผสมปีศาจแดง
สองสอง
P พี แซด หนึ่งสามศูนย์ปีศาจแดงรัตนบุรีครับ ผสมในสองเดือนล่ะแต่ว่าบ่ทันรับประกันทอง แต่เราให้ให้ลูกง่ายมีดียังน้องรับส่งลูกง่ายมีดีตัวนี้
ลูกมันเข้าให้เศร้าแปดได้นี่
นั่นแหละลูกให้เศร้าแปดล่ะแต่จะได้สามหมื่นห้า <laughs> เออให้มาเนาะพี่เด้อมื้อนี้ครับ
ครับครับครับ
ส่งเรางามดีตัวนี้
นี่ง่วงพระท่านในแขวซ้ำเลยเดี๋ยวพระท่านรอนซ้ำมันได้ลูกไว้
แม่นบ่
แม่นแม่นนั่น
โอ
เดี๋ยวพระท่านรอนมันได้ลูกไว้
้โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้แขวเลย
คัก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 อยู่ตัวนี้
แต่ว่าแม่มันใหญ่แห้งเลยแม่มัน
เออ
เออ
ใหญ่แห้งง่วงหลวงพ่อเขาง่วงเขาไม่ได้ซื้อมาเด้
ของรถบอพ่อเด้อ
เออ
ง่วงหลวงพ่อเขาเขาสมเอา
ห้าสองเจ็ด
ได้ได้ผ่านผ่านผ่านตัวนี้ผ่าน
เก้าเจ็ดนะครับ อ่าสุรินทร์
ตัวไหนก่อนแล้วครับเอาไปเบิ้งราคาสี่
ไปขยับไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดหมื่นห้าเนาะ
เจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้
ผมอยู่ท่าทหาร
ต่อรองกันได้เนาะราคาราคาหลอดหน่อยนึงวะ
แปดศูนย์สี่สาม
ราคาราคาห้องนี่ก่อนเนาะต่อก็ได้เนาะ
ลงด้านสถานีเด้อไปขยับ
ราคาห้อง
เออครับครับให้มาเด้อไอเด้อไปนี่
เบิ่งแน่
ครับครับครับ
ครับไอเตี้ย
เอ่อหมอพ่อแล้วมันผู้ขายว่าท่านผู้ใหญ่แสงเด้อ
เปิด เปิดเปิดตัวหน่อยก่อนเนาะบักขาวๆนี่ก่อนเนี่ยสีขาวก่อนนี่
ท่านผู้ใหญ่แสง
งัวผู้เนาะ
จ่ายเงินแล้วครับจ่ายเงินแล้ว
ตัวผู้ครับพี่น้องครับตัวผู้
ขอให้พี่น้องเฮา นำหลักฐาน
บรามันบรามันสีขาว
ไปรับเอาเงินเด้อ
จักปีละ ยังมาถึงปีละมั้งเนาะ
ท่านผู้ใหญ่แสงเฮา
ประมาณจักเดือนเนี่ยงัวตัวนี้หน่อยตัวนี้เก้าเดือนเออประมาณเก้าเดือน
เพิ่นสิไปประชุม
ลูกเบอร์ใดหูบ่
นี่ผมมาวันที่หนึ่ง
บ่หูมันบ่ เขาทายเนาะงามอยู่ไหนส่งเรางามอยู่ดีอยู่
ของท่านผู้ใหญ่แสงก็แล้วกัน
เก้าเดือนงัวเก้าเดือน
นำหลักฐานไปเด้อ ทุกตัวทุกตัว เพิ่นพร้อมสิจ่ายเงินแล้ว
โอ้อนาคตดีเลยพี่น้องขาขาเราได้
ด่วนด่วนครับพี่น้อง
ขาเราใหญ่ดีเนาะ
เออเพิ่นใส่กระเป๋าเงินไปแล้ว
ขายื่นงามเลยนี่ขาขาใหญ่นะพี่น้อง
ผู้ที่ขายว่าท่าน
ผู้ใด แนมหาอนาคตพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใหญ่แสง เพิ่นสิเข้าใจครับ
ได้บ้างก่อนครับผม อ้าวตัวนี้เปิดไลฟ์ไปได้น้องตัวนี้
นำหลักฐาน
สองหมื่นสองพันห้าครับ
ไปรับเอาก็แล้วกัน
สองหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ เออพี่น้องจะได้งวบ
เพราะว่าเพิ่น
อนาคตพอพันธุ์ได้เดี๋ยว
มาให้ประชาสัมพันธ์ให้ ทุกตัวทุกเบอร์เด้อ
พี่ไทยเบิ่งก่อน สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเนาะ
ขายท่านผู้ใหญ่แสงเงาท่านสวนฝ่ายนี่แหละครับ
แต่แม่ แม่ใหญ่นี่ล่ะ
แม่ว่าสี่หมื่นแปดครับ
นำหลักฐานไปรับเอากันแล้วกันเดี๋ยวเมื่อเขา
แม่นี่ว่าสี่หมื่นแปดเนาะ
ผสมได้
เราท้องบ่
คอกไว้
สองเดือน
เราท้องหรอบ่
ครับ
ก็ต้อง เฮ็ดหลักฐานทุกตัวทุก
สมบักได้มา
ผสมมันพ่อพันธุ์อยู่บ้านครับ
เบอร์ไหน บ่ท่านท่านบ่จ่ายไหน
อ๋อโคมตัวในบ้านบ่
ครับ
กับลูกค้า
เออ
ของท่านผู้ใหญ่แสงกันแล้วกันด่วนๆครับพี่น้อง
ราคากับบ่แพงเนาะ พอได้ หัวหูยาวครับผมหัวหูหูกระทบก็ลูกกระทบเนาะ
ครับ
คนลูกจับได้ใบได้เชียงเชียงครับแล้วให้ลูกมาจากโตล่ะ
ลูกสองครับ ลูกสามค่าทอง
ให้ลูกมาสองโตล่ะ ตัวที่สามอยู่ในท้องเนาะ ผสมตัวในบ้าน เป็นเป็นง้อลูกกระทบเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาขาโบดหน่อยนึงครับผม ขาโบดหูกระทบ โอ้ยอ่างใหญ่แห่งพี่น้องสูงประมาณร้อยตัวนี้ สูงน่าจะประมาณร้อยร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกกับเกือบร้อยห้าสิบครับ ให้ลูกมาสองตัวล่ะ ตัวที่สามอยู่ในท้องน้ำรางดีนมซีครับผม น้ำรางดีนมซี เรียบแล้วดีแข้งขาดีหางยาวครับพี่น้องครับ กกหางดี กกหางดีครับพี่น้องเครื่องดำนะพี่น้องนะเครื่องดำ ป่ะมักแต่หูเนี่ย <laughs> หูยาวจนปากเนาะ หูยาวถึงปากพี่น้องงัวตัวนี้ ก็จะเห็นลูกเราเด้ป่ะ น้ำรางได้ครับพี่น้อง นมซี ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก็สี่เปิดเท่าไหร่ก็ สี่หมื่นแปดราคาห้องน้องๆเนาะตัวนี้เท่าไหร่ก็ บ้าน้อยไหมสองหมื่นสองพันห้าเนาะบ่เถิกอนาคตข้างหน้าเอ้า มาที่นี่ก็สิขอเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเด้อ ฝากเบอร์ให้น้องฝากเบอร์น้อง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดสามแปด
แปดสามแปด
สี่สามสี่แปด
สี่สามสี่แปดงวดอยู่บ้านไหนน้อง
ยางชุมน้อยศรีสะเกษ
ยางชุมน้อยศรีสะเกษเนาะเออ มือนี้มาสองตัวเนาะ เบอร์ของไทย ผ่าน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 บอแมนบอแมน เออให้มาแน่น้องเด้อไปนี่ครับผม
ครับ
ครับ เป็นงัวแยกลูกไปแล้วพอเนาะ แยกลูกไปแล้วโอ้ จับได้ใบได้เชียงเชียงเนี่ยนะ งัวจักปีงัวอยู่หลายไปจักปีแล้วพอ งัวอายุเท่าไรแล้วครับผม
ได้ลูกสามสี่โต้
ฮะ
สี่โต้ลูก
ลูกให้ลูกมาสี่โตละ โอ้เออ
แต่ว่าเขาบอกให้มาตัว ที่สี่
แต่ว่าลูกลูกนี่แยกไปแล้วเนาะ
เออเขาว่าเขาสมไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันสิผ่านหรือบ่ผ่านบ่ฮู้
ให้ลูกมาสี่โตละ ในท้องนี่ผสมอะไรบ่
ครับ
ผสมบักไดพอ
บักอีหยังล่ะอันนี้แดงนะ
ปีศาจแดงบ่
เออ
เออในท้องนี่ผสมปีศาจแดงไว้เพิ่นว่า ให้ลูกมาสี่โตเนาะ สี่โตงัวก็ประมาณสามปีกว่าที ได้บ่สามหรือสี่สามหรือสี่ปี ตัวนี้ฮินดูบราซิลใหญ่ครับผม เอ้ยเอ่องัวบามันเนาะบามันบามันบามันขอพิษขอโทษนิดนึงครับผมพี่น้องน้ำล้างดีแข้งขาดีครับผม พับเราดีเนาะพับเราดีนะ
ขายอยากขายอยากขาย
<laughs> ใจเย็นๆครับผม
ขายบ่ได้ขากินมื้อแลง
เบิ่งเครื่องแล้วครับผม คู่หางดีครับผม คู่หางดีแข้งขาดีครับผมนมซีแต่นมใหญ่ไปหน่อยนึงครับผมผู้ให้ลูกมาซีโตละ ให้ลูกมาซีโตละ เออได้อยู่ครับ คัน คันแม่น คันแม่น มาใส่กับเป็นตัวที่หาเนาะ ว่าไหนประมาณสี่ปีดีกันน่ะ สี่หรือห้าปี พอแล้วก็บ่ฮู้ว่ามันแต่ว่าให้ลูกสี่ให้ลูกมาสี่โตมันก็ได้ประมาณห้าปีดี กับแม่นอยู่ดอกพี่น้องเพราะเขาเขาเราก็ได้ล่ะเขาเรายาวแห้งล่ะตัวนี้ เอา เปิดตัวนี้ที่นี่ตัวต่อไปพอ
นี่แม่สาวนี่
แม่สาวหน่อยเนาะ ห้องไปไรไปไหนตัวนี้
สาวห้า
สองหมื่นห้าบ่
ครับ
สองหมื่นห้า ห้องไปสองหมื่นห้าแม่สาวหน่อย ก็พี่น่าจะว่ามีแขวหรอวะขึ้นแขวเขา ฮะ แขวคู่ป่ะ
ยังยังมา
ยังพอมีแขวเนาะว่าจะนั่นปีหนึ่งบ่ถึงบ่
ของบอล่อเด้อ
ปีเศษๆนี่ล่ะ
ปีเศษๆบ่
อาแปดสามหกสี่ครับแปดสามหกสี่ศรีสะเกษครับ
เออ
โอ้
อาบอท่อนะครับ
จับได้ใบได้เชียงๆครับ
อาที่หาสอง
งัวไทยบ้านเฮาเนาะ
ยักษ์โสธร
สีจำปางัวไทยบ้านเฮา
ไปขยับลงมาเด้อ
อนาคต ก็โอเคอยู่แล้วครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็ได้อยู่โครงสร้างแล้วก็ดีอยู่
สี่หนึ่งห้าสองยาโสธร อาแปดสามหกสี่ศรีสะเกษด้านที่เหนือ
แข้งขาได้อยู่ จับได้ใบได้เชียงๆ เท่าไหร่ก่อนราคาลืมไหม
อาพอรถ
สาวห้า
เศร้าหาเนาะสองหมื่นห้า
ห่างเทียบเป็นหลายครับรถห่างเทียบเป็นหลายแห่งเลย
เออ
อาแปดสามหกสี่เด้อศรีสะเกษ
เครื่องดำบ่
อาสี่หนึ่งห้าสอง
เครื่องอมบ่
ขยับด่วนครับ
เครื่องอมพี่น้องเครื่องอมนะ
ปากข้างเขาข้างรองนี่ด้านที่เหนือทั้งโจมทุกข้าง
เครื่องอมเครื่องอม เราจะแค่หน่อยนึงแล้วเขาเพิ่งเข้าสนามเนาะ
รถเพื่อนจับมาก็ได้นี่
ครับครับมันไม่เคยเข้า
ท่านจอดแจ้งก็ได้ครับผมมีปัญหาครับเจ้าของรถแปดสามหกสี่
เครื่องอมพี่น้อง เอาฝากเบอร์มาที่โทรศัพท์ ฝากโทรศัพท์
ศรีสะเกษบท
โทรศัพท์มาที่นี่
สี่
ฝากไว้โทรศัพท์
สี่หนึ่งห้าสอง
ใช่หลับเพิ่งกัน
ศรีสะเกษ
จำได้บ่เออเดี๋ยวหาค่อยๆหา
ทั้งสองท่านเออสี่หนึ่งห้าสองยะโสธรครับ
ผมเคยมาถ่ายเจ้าอยู่ พ่อใหญ่นี่
ศูนย์แปดแปด
สี่หนึ่งห้าสองโสธร
อ่าศูนย์แปดแปด
หกแปดสอง
เด้อ
หกแปดสอง
แปดสามหกสี่ศรีสะเกษ
สี่สองหนึ่งสี่
สี่สองหนึ่งสี่
ครับ
งัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
โน่น
มันโน่นเนาะ
ครับ
อยู่อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเออให้มันได้อพ่อเด้อมื้อนี้ครับให้มันให้มัน
ครับครับ
บ่แพงครับพี่น้องครับราคานี่ หาไปเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อ
สามแปดหกสี่เด้อ สามแปดหกหนึ่ง ผู้ที่ซื้องัวไปเลี้ยง ต้องเบิ่งดีๆ
เอาเปิดโคม
คันบ่มักก็บ่ต้องซื้อ
เปิดโคมแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่ามันยาก
แม่ลูกลูกแม่ ลูกลูกข้างสนามนี่แหละครับ
ทางตลาดนัดของเราเฮ็ดประกันให้อยู่
แม่เพิ่นเป็นงัวหูกระทบครับผมลูกกระทบ
กรณี
แม่เพิ่นตัวใหญ่ครับผม
ไปนำกันเอง ไปนำกันเอง
เพิ่นเปิดไปเจ็ดหมื่นครับลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อเครื่องเครื่องอม
หมายเลขตัวนั้นตัวนี้ อยู่บ้านนั้นบ้านนี้ก็บอกไป
เครื่องอม
ให้ไปนำเอาเองไหนทางตลาดนัดของเราเป็นจังซั่นครับพี่
บักจ้อย
ขาโบดครับผม
น้องฝากกับพี่น้อง
ขาติดโบดหน่อยนึงลูกเราอยู่นี่ลูกเราอยู่นี่
ครับผู้ที่ซื้อว่าไปเลี้ยงกันแล้วกันเบิ่งดีๆกันบ่มักก็บ่ต้องซื้อ ฝากกับพี่กับน้องกันแล้วกัน
เจ็ดหมื่นได้เนาะ ห้องเจ็ดหมื่นห้องห้องเจ็ดหมื่นบ่ครับผม
ฮะ ห้องเจ็ดหมื่น
เครื่องอมเนาะเครื่องอมเนาะ
เครื่องโอ
เครื่องอมโอ้ลูกละงามได้นั่น
ลูกงาม
ลูกงามลูกงาม ให้ลูกงามขาโบดเนาะขาติดโบดได้น่ะ
ตัวนี้มันประกัน
เอ้ยเอานั่งอยู่นะครับ
ม่าน
แม่เราจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเพราะว่าเราให้ให้ให้นมลูกครับ ให้นมลูก
เจ้าของรถ
แม่ลูกลูกแม่ครับ
แปดหกหนึ่งเนอะ
เจ็ดหมื่นครับผมเจ็ดหมื่น
เออแปดสามสามบ่
โครงสร้างดีสูงสูงหน่อยประมาณร้อย
เอ
เอ่อสูงไรไปไหนล่ะพี่
อสามแปดหกหนึ่ง
สูงสูงไรไปไหนตัวนี้
เออสุรินสามแปดหกหนึ่งเด้อ
มันสูงตัวไหนตัวนี้เดี๋ยววัดมาบ่
ด่วนด่วนเด้อ
นะครับ
สูงตัวไหนมันสูงตัวไหน
เออเจ้าของรถ
ร้อย
ร้อยห้าสิบ
สามแปดหกหนึ่ง
ห้าสิบเนาะเออได้ได้อยู่
เอาสุริน
เพราะเขายืนอยู่เขายืนอยู่มอง
ร้อยห้า
ด่วนด่วนเด้อ
สูง ร้อยห้าสิบเนาะ
เดี๋ยวจอดหัวอยู่นี่
เออ
ราคาถูกๆลูกแม่เด้อตาเอ้ยกันหาลูก
ลูกแม่แม่ลูกเนาะเจ็ดหมื่นเนาะ
แอน
เออเจ็ดหมื่นเอาฝากเบอร์โทรศัพท์มาที่นี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
สามศูนย์สองห้า
สามศูนย์สองห้า
อ่า
อยู่ไสนอกงอพี่
อยู่มหาชนะชัย
มหาชนชัยเหมือนเดิมครับผมอยู่บ้านหลายต้นอยู่บ้านมีหลายบ่
กับมีแน่อยู่
มีแน่อยู่เนาะเออในห้อยยังล่ะ
อ่า ห้อยออสการ์
ในห้อยออสออสการ์เนาะ
อ่า
โอ้
ติดต่อได้เลย
เออในห้อยออสการ์เด้อพี่น้อง
ขายด่วน
ห้องจะขายจะขายเนาะ
อ่า
ครับ ผมก็พยายามเปิดราคาเลยครับผมจะพยายามพยายามเว้าเว้าโยกโยนะเอาแบบราคามาเลยเจ็ดหมื่น
เอาราคา
ราคาสักกะโหลด
งามรถแข้งขารับประกัน
รับประกันทกถอนเนาะ
ครับ
เออ
ลูกแม่เขาจะได้ลูกสองโต
แม่แม่ลูก เขาเรียกว่า วัวลูกกระทบเป็นตัวนี้เงินวัวกระทบ
อ่าหูกระทบ
ลูกกระทบ
เออครับ
งามงามงามเอ้า
อ่าตอนนี้
มาใส่ตัวหน่อยหน่อย
อ่าพยืนบัตรทำสัญญาซื้อขายเลยเลยเลยครับ
ขายขายขาย
อะไรจุงมันมัน ซื้อขายลูกแม่เด้
แม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนเลยพี่พ่อพ่อใหญ่แม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหน
สิบห้าร้อย
สามหมื่นสิบห้า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อย่างยืนอยู่
ขารับประกันได้เลย
สูงในประมาณโอ้ หูกระทบเลยนี่พี่น้องหูกระทบ ขาโบดพี่น้องงัวหน่อยเนาะ เออ เอาบักลาหน่อยไม่ใส่ละนี่ งัวเพื่อตัวนี้หน่อยมันยังไม่ใส่เนี่ยนะ
หามหาม ลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขายยากนี่
เมื่อแน่ๆก็
โอ้ย
แต่เก่า
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะพี่เนาะไอพอเนาะ แต่ขายยากหน่อยนึงพี่น้อง อะไรแม่ใหญ่นี่ล่ะ ฮะ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดบ่ ง่วงง่วงทองว่างบ่
หกหมื่นห้าเหลืออยู่หกหมื่นสาม
ง่วงทองว่างบ่ เพื่อนให้ลูกมาจากตัวแล้วง่วงหนึ่งบาทเส้นใหญ่นี่
ขายด่วน
ให้ลูกมาสองตัวละทองว่างตัวนี้เห็นบ่ โอ้สี่หมื่นเจ็ดพี่น้องตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดนะพอเนาะ สี่หมื่นเจ็ดครับเดี๋ยว ผมถ่ายเบิ่งโครงสร้างยังครับ น้ำล่างดีพี่น้องนมซีโอ้หางหางงามครับ ให้ลูกมาสองตัวแล้วครับท้องว่างอยู่ตัวนี้ ผู้หางตกดินพี่น้อง ผู้หางตกดินเลยเด้อ สี่หมื่นเจ็ด เดี๋ยวถ่ายห้องสามนำร่างเราดีพี่น้อง เออ มามาที่นี่ใส่เบอร์โทรศัพท์มาที่นี่ ใส่เบอร์โทรศัพท์ไป
เบอร์เบอร์เบอร์เขามันจะว่าไปถามตามเบอร์โทรนะเพิ่นเด้อ
อีกไส้ป่ะ
เออร้านมันเบอร์โทรมัน
เออโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะขอโทรศัพท์เป็นเด้อพี่น้องเด้อ เก้าแปด
เก้าห้าเจ็ดสอง
เก้าห้าเจ็ดสอง
แปดแปด
แปดแปดหนึ่ง ง่วยใส่น่อง ง่วยอยู่มหาชนะชัยเนาะ โอ้ยเหยียบตะกี้ง่วงมัดมือเลยวันนี้ เออให้มาน้องๆเด้อมื้อนี้เอามาอีกตัวมื้อนี้ ตัวนี้ก็แม่นบ่ แม่นยังนี่ก็แม่นบ่ เปิดไลฟ์ไปตัวนี้ ฮะ หาครัวเนาะเออตัวนี้เพิ่นเปิดหาครัวง่วงเพิ่นมาสามตัวพี่น้อง พี่น้องครับสำหรับการถ่ายทำคลิปตลาดงัวบัตรสมปอยมื้อนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมก็ อ่าทางผมโชคดี YouTube Thailand ขออนุญาตกราบลาพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกให้งานก่อนนะครับเนาะ เจอกันใหม่เด้อครับเด้อวันจันทร์ครับ
อ่าพอรอสี่
สนามมื้อนี้ก็คึกคัก
อ่าสี่แปดเก้า
ตลาดแตกครับ
เด้อ
แต่จากการสอบสอบถามในห้องแล้วก็ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า
อ่าพอสามแปดหก
พอสู้ได้ครับบ่แพงปานใด ต่อราคากันไหนนะครับเด้อต่อรองกันเอาครับ
เดือนเดือนครับ
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนิดนึงให้ทางช่องนะครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับวันจันทร์ครับ
ครับ กลับบ้านแล้ว